แม่นเห็นแล้วบ่อยู่
แม่นอยู่บ่ นี่แม่นอยู่บ่ มึงไปเบิบล่าสุด ยังนานบ่ นี่คือมีเฮียงสภาอยู่บ่
ซ้อมเหนื่อยก็กินข้าวนะครับ ตอนนี้
คุณคุณบ่ ยังนาน
บ่แม่นบ่แม่น
ครับหัวหน้าวง <laughs> อันนี้มือ
มีรถฮาร์เลย์เนาะ
มือเบียดครับ
หน้าผู้ใดแล้ว
มือกลองครับ ปากสมาแจอยู่เนี่ยครับ เสื้อแดงมือพิณครับ
เออของเอื้อ
เสื้อเขียวนี่
มือเฟื่อง
เสื้อเขียว
พอแล้วไปใส่วะ
มือลิ้น
มือลิ้นครับ
ก็กินข้าวเช้าๆคือกันแน่นั่น
ผู้ผมดกดกนี่
มันก็เป็นจังซั่นล่ะยามเขากินเขากิน
<laughs> เป็นกีตาร์โซโล่เลยครับ
มือเฟื่อง
กินไปแซ่บคัก หัวหน้าวงเพิ่นมากินอิ่มเทียบ
อิ่มแหมงอิ่มแหมง อิ่มแหมงอิ่มแหมง